วัสดีครับเพื่อนๆ SNKR TODAY รองเท้าวันนี้ขอพาทุกท่านมาชมกับรองเท้า collab ของ HOKA และก็ UNNA นะครับผมแบรนด์เสื้อผ้าวิ่งจากสวีเดนนะที่มีปรัชญาดีๆนะครับ Finish in a good place นะครับผมค่อยๆวิ่งค่อยๆเติบโตนะครับเหมือนอย่างหนอนผีเสื้อที่โตไปเป็นผีเสื้อที่สวยงามสำหรับรุ่นนี้นะครับได้นำ HOKA Speedgoat 2 นะครับอดีตรองเท้า trail เนี่ยระดับ iconic นะมาปรับปรุงใหม่นะโดยจะมีให้เลือกด้วยกันถึง 2 สีนะครับระหว่างสีนี้นะครับผมสีเทาอมม่วงนะครับกับสีขาวครีมมาพร้อมกับลวดลายสีเงินโครเมียมนะสวยงามเลยทีเดียวนะครับเชือกแบบ Quick Lace นะแล้วก็ตรงส้นเนี่ยมีโลโก้ Goat อยู่นะครับแล้วก็ตรงแถบ Heel Pull Tab เนี่ยจะมีคำว่า UNNA อยู่นะครับพื้นชั้นกลางเนี่ยเป็นโฟม EVA แบบเดิมเลยมีความนุ่มรองรับแรงกระแทกได้ดีตามแบบฉบับของ Speedgoat 2 นะใครที่เคยได้ลอง Speedgoat 2 เนี่ยน่าจะถูกใจไม่น้อยนะครับพื้นชั้นนอกรูปแบบ trail แล้วก็ยาง Vibram ที่ยึดเกาะได้ดีเช่นเคย สิ่งที่พิเศษที่สุดเลยก็คือมาพร้อมกับหนอนผีเสื้อนะครับผมที่ให้มาถึง 3 ตัวด้วยกันนะครับโดยตัวหนอนเนี่ยจะเป็นซิลิโคนนิ่มๆสามารถนำหนอนผีเสื้อเนี่ยมาติดกับตัวเชือกรองเท้าได้นะความลับอีกอย่างหนึ่งก็คือหนอนผีเสื้อทั้ง 3 ตัวเนี่ยเป็นแบบเรืองแสงนะครับสามารถไปดูดแสงแล้วเข้าไปในที่มืดเนี่ยก็จะเรืองแสงขึ้นมาด้วยนะครับผมส่วนใครที่ติดหนอนผีเสื้อเดินออกมาข้างนอกก็ระวังหล่นหายแบบผมด้วยนะ feeling ของรองเท้าคู่นี้เนี่ยบอกได้เลยว่านุ่มสบายเท้าดี แต่ว่าต้องเพิ่มไซส์อย่างน้อย 0.5 หรือ 1 ไซส์นะครับถึงจะใส่สบายตลอดทั้งวัน และข่าวดีสำหรับคนที่ไซส์หมดในตอนนี้สำหรับที่ร้านซีวิไลและคานิวาลนะอีกไม่นานจะเข้าที่ HOKA สาขาใหม่ครับขออุบไว้เท่านี้